กระผมนักศึกษาวิชาทหารปนัดปาสานีเป็นสิบเวรประจำวันขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ผมว่าที่ร้อยเอกประวัติหาศิลป์เป็นหัวหน้ากิจกรรมรักษาดินแดนครับ
ตรงหน้าระวัง วัทยา ฟุต ยกอกยก นักศึกษาวิชาทหารสารวัตรบุผาเป็นผู้บังคับกองผสม ได้นำกำลังพลมากล่าวทำพิธีสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนมีจำนวนทั้งสิ้น3กองพันครับ
เรียน ท่านดร.ไพฑูรย์พรหมากุล ผู้บังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนวาปีปทุมประธานที่เคารพ กระผม ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารรณยุทธ นิลโคตร รองผู้บังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนวาปีปทุม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี สวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณ ของนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนวาปีปทุม เนื่องในโอกาสแสดงมุทิตาจิต และให้เกียรติแด่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียน ที่จะเกษียณอายุราชการ ในปีงบประมาณ 2568 นี้
ท่านรองผู้บังคับการ กลุ่มนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนวาปีปทุม การกล่าวคำปฏิญาณตนและสวนสนามครั้งนี้ เป็นการแสดงออกของทุกคน ที่ให้เกียรติสูงสุดกับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณนี้กระผมขอร่วมแสดงความยินดีกับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และข้าราชการครูผู้สนับสนุนกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน
ข้าพเจ้า นักศึกษาวิชาทหารสารวัตรบุผา ขอให้สัตยาว่า ข้าพเจ้า จะอยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี มุ่งมาเป็นประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า จะเป็นกำลังพลสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย ไปด้วยชีวิต
ขณะนี้พลแตรเดี่ยวให้สัญญาณ เพื่อจัดรูปขบวนสวนสนามนะครับ